เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เร่งตัดหญ้าข้างทางรวมถึงทำความสะอาดป้าย และไฟสัญญาณต่างๆบนถนนทางขึ้นดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากเส้นทางนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางอันตราย เพราะเป็นทางโค้งและขึ้นเขาสูงชัน ปี 2563 เคยเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำจนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 5 คน หลังการผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 และจังหวัดเชียงใหม่เข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยว ทำให้ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวจำนวนมาก เจ้าหน้าที่จึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ในการดูแลสภาพของผิวทางนะครับ ให้มีความสามารถ เดินทางได้สะดวกปลอดภัยนะครับ เราดูแลเครื่องหมายจราจรบนผิวทางนะครับ ที่ถ้ามีความซีดจางเนี่ยเราก็ตีเส้นจราจรใหม่นะครับ ดูแลป้ายพวกป้าย นำทางต่างๆนะครับ ให้มีความพร้อมในการใช้งานนะครับ ในส่วนนี้เราก็ดูแลไอ้พวกไฟฟ้าแสงสว่างด้วยครับ เพื่อให้มีความสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาครับ
เช่นเดียวกับถนนทางหลวงหมายเลข 118 เชียงใหม่เชียงราย โดยเฉพาะช่วงที่ชาวบ้านเรียกว่าดอยนางแก้ว มักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง ขณะนี้แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่ 2 ได้ปรับปรุงถนนจาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องแล้ว พร้อมติดตั้งไฟส่องสว่าง แต่ก็ยังมีอุบัติเหตุ ตำรวจภูธรดอยสะเก็ดจึงร่วมกันวางมาตรการเพื่อเฝ้าระวังป้องกัน
ในส่วนของทางเส้นทางถนนสายเชียงใหม่เชียงรายครับซึ่งบางจุดจะเป็นถนนลาดชัน ซึ่งที่ ลาดชันมากสุดๆก็จะเป็นช่วงหลักกิโลเมตรที่ 49-52 เราลาดตลอดเส้นทางเราก็ได้ทำป้ายเตือนนะครับ ป้ายเตือนว่าถนนโค้งลาดชัน แล้วก็ ฝนตกมี ถนนลื่นก็ให้ใช้ความระวังในการขับขี่ครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุมากที่สุดในประเทศไทย คือ 63 คน ซึ่งช่วงฤดูหนาวปลายปีจนถึงต้นปีหน้า คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ต่อเนื่อง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังป้องกัน โดยเฉพาะเส้นทางขึ้นเขาที่มีจุดเสี่ยง โดยเฉพาะทางขึ้นดอยอินทนนท์ ดอยอ่างขาง และทางขึ้นดอยสุเทพ บริเวณโค้งขนกัน รวมถึงเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอ ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น